สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นเนาะ FC ก็วันนี้ไปตอนเช้าเนาะ หยอดน้ำกรดนะครับ FC เมื่อคืนนี้กรีดยางอยู่ที่บ้านกกอกเนาะ ก็หยอดน้ำกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ FC เนาะ สองรอบนะครับ FC แปลงละสองรอบเนาะ ไปหยอดน้ำกรดนะครับ FC โอ้ น้ำยางออกเยอะนะครับ FC เนาะ เมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้นะครับ FC เมื่อคืนนี้กรีด 400 ต้น หยอดน้ำกรดช่วง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ ก็หยอดรอบแรกเนาะ แล้วก็ตื่นเช้าไปกรีดยางอยู่ที่บ้านกกอกอีก อยู่ที่บุ่งนะครับ FC เนาะ บ้านเรียกว่าผมว่าบุ่งเนาะ ก็หยอดน้ำกรดสองรอบนะครับ FC ก็กลับมาจากหยอดน้ำกรดนี่แหละครับ FC ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ไม่ตกทุกทีนะครับ FC ตกก็นิดหน่อย ตกไม่แรงนะครับ FC เนาะ มันครึ้มอยู่ตลอดนะครับนี่ นี่ภูตากมองนะครับ FC เนาะ โอ้ ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่าครับ เย็นนี้คืนนี้เนาะ ก็ 4 โมง 5 โมงแล้วนะครับ FC ไม่ได้ขึ้นไปกรีดยาง ผมไม่ได้ขึ้นนะครับวันนี้ อยู่ที่ภูหลวงเนาะ โอ้ เหนื่อย เดินหลายรอบนะครับ FC ที่ไร่ที่นา โอ้ ก็ชมบรรยากาศนะครับ FC ชมข้าว ชมบรรยากาศ ชมข้าวที่นานะครับ FC เนาะ เขียวแล้วครับ FC หว่านปุ๋ยแล้ว หว่านปุ๋ยเสร็จ น้ำก็แห้งแล้วนะครับ FC ฝนก็ไม่ตกใส่เนาะ ครับ ก็ลงมาชมข้าวเนาะ มันตื่นเช้ามาก็ดูแต่อยู่ที่บ้านเนาะ มองดูเอาที่บ้านนะครับ มันอยู่ใกล้ๆนะครับ FC เนาะ กับที่นา ข้าวที่พวกผมดำเสร็จก็หว่านปุ๋ย ยายลงมาถอนหญ้าหรือเปล่า หญ้าสงสัยหญ้ารกเนาะ หว่านปุ๋ยก็ปุ๋ยให้มันเขียวก่อนครับ FC ให้มันโตก่อน หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อย นี่เขียวแล้วครับ FC เขียวเลยนะครับ FC เนาะ นี่คอกหมู ยายก็นั่งอยู่ที่คอกหมูนะครับ FC เนาะ โอ้ ข้าวก็ โอ้ย น้ำแห้งจริงๆ ไม่รู้จะ ไม่รู้วันไหนเนาะ จะได้สูบน้ำใส่นะครับ รอฝน วันสองวันนี้แหละครับ FC โอ้ แปลงนี้ก็แห้งแล้วนะครับ FC เนาะ น้ำหว่านปุ๋ยหมดทุกแปลง น้ำก็แห้งหมดแล้ว ฝนตกก็ตกไม่แรงนะครับ FC เนาะ ตกไม่มีน้ำนะครับ FC มาดูแปลงนี้ครับ FC แปลงนี้นี่ ข้าวเคย มันมีน้ำอยู่นะครับ FC เนาะ แปลงนี้มีน้ำนะครับ FC โน่นข้าว โอ้ ครับ ก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ขึ้นเขาหาอยู่หากินนะครับ FC ช่วงนี้เนาะ กำลังกรีดยาง วิ่งหยอดน้ำกรดเนาะ กลัวฝนตกมาเอาไม่ทันนะครับ FC เนาะ ก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ FC ว่างๆ นู่นแหละครับ FC เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ FC เนาะ โอ้ ข่าวแถวจังหวัดอะไร เป็นยังไงครับ FC ข่าวที่ไม่อยากพูดเนาะ ก็ขอโทษนะครับ FC เนาะ แถวจังหวัดอุบลเนาะ ไม่รู้เป็นไงเนาะ เนี่ย ทางบ้าน FC ฝนตกหรือเปล่า ทางบ้านผมนี่ตกปรอยๆ นะครับ FC เนาะ พอได้วิ่งหยอดน้ำกรดนะครับ FC นี่ครับ นี่ แจ๋วครับ FC ข้าวปีนี้ ถี่ห่างก็ว่าไม่ห่างนะครับ FC เนาะ ถี่ก็ไม่ได้ว่าถี่ นี่ครับ โน่นแปลงหนึ่ง แปลงด้านล่างนั้นไม่ลงไปดูนะครับ FC เพราะว่าสูบน้ำใส่เนาะ แล้วก็แห้งอีกแล้วนะครับ FC โอ้ย ปีนี้เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงนะครับ FC เนาะ ฝนก็ตกอยู่นะครับ FC ตกมาแรงครั้งหนึ่งก็น้ำเต็ม ก็แห้งแล้วนะครับ FC ทั้งปล่อยลงสระ บรรยากาศนะครับ FC เนาะ โน่นภูหลวง มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ FC ไม่เหมือนช่วงฤดูแล้งนะครับ FC เนาะ ถ้าช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะมองเห็นชัดเนาะ เพราะว่าใบไม้มันเขียวแล้วช่วงนี้เนาะ ใบไม้มันแก่ มันเขียวแตกยอดแล้วครับ FC โอ้ สระก็ ปลาก็เริ่มเยอะแล้วล่ะครับ FC ปลาเล็กปลาน้อยเนาะ ปลาซิว มาครับ เดินลงไปดูแปลงด้านล่างกันก่อน ไม่รู้มันเป็นไงครับ FC ไม่รู้มันเป็นไง มีน้ำหรือเปล่าเนาะ หรือไม่มีนะครับ FC ก็ผมก็ไม่ได้ลงไปดูตั้งนานแล้วนะครับ FC โอ้ย แปลงนี้ยิ่งหนักเลย น้ำแห้งขอดเลยนะครับซี โอ้ ปลาก็ไม่ค่อนแจนานะครับซีเนาะ อย่างว่าละมันไม่มีปลาขึ้นนะครับซี ช่วงนี้ มีแต่ สิแห้ง น้ำก็แห้ง ครับ ไปครับ ลงไปดูกัน โอ้ย มันเดินยากนะครับซี ดิน ฝนตกมานี่เหนียว ดินก็ เดินก็ยากนะครับซี พอฝนหยุดแห้ง เดินไม่ได้นะครับซีเนาะ ปวดเท้าเลยนะครับซี เพราะว่าดินเหนียว แห้งแล้วเดินยากนะครับซี โอ้ย ขนาดไม่สูบน้ำใส่นะครับซีเนาะ ขนาดสูบน้ำใส่นะครับซี นี่เครื่องตั้ง เครื่องสูบน้ำก็อยู่ด้านล่างนี่ครับซี สูบใส่ก็ยังแห้งอยู่นะครับซีเนาะ โอ้ย เอ้า ถ้าสูบอยู่ตรงนี้นะครับซี น้ำแห้งหมดแน่นอน ตรงห้วยเนี่ย ด้านล่างนี่ โอ้ น่ากลัวจริงๆครับซี รก นี่คอกหมูนะครับซี ตรงนี้ โน่น ถัดคอกหมูไปก็เป็นบ้านแม่มาต่อยเนาะ ไม่รู้ว่าช่างพงกรีดยางเสร็จหรือยังเนาะ แปลงหนึ่งเหลืออีกแปลงหนึ่งเนาะ ที่ภูหลวงเนาะ สงสัยจะใกล้จะเสร็จแล้ว ภูกระปาดนะครับซีเนาะ เหลือแต่ภูหลวง สองคนขึ้นกรีดยางวันนี้ ผมขอพักผ่อนก่อนนะครับซีเนาะ มันเหนื่อยจริงๆครับซี วิ่งหลายรอบ อ่ะครับ ก็มาลุ้นว่าข้าวปีนี้จะได้กี่กระสอบนะครับซี หรือว่ามันจะลดลงหรือว่าจะเพิ่มนะครับซีเนาะ โอ้ ต้นมะขอนะครับซีเนาะ นี่ อยู่ใกล้ๆ ต้นมะขอมันเป็นลูกอยู่นะครับซี ว่าจะไปเก็บไปให้น้องมาต่อยเนาะ มันได้ลงมานะครับซี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้ย ลืมละถ่ายคลิปหลายวันนะครับซีเนาะ ก็ขอโทษนะครับซี ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ